สวัสดีครับลุงเสียงสองของดีบางปะหันครับวันนี้ยังไม่รู้ว่ามีเมนูอะไร แต่ลุงผมบอกว่าเฮ้ยไปหาอะไรกินกัน ตลาดบางปะหันใกล้ๆแค่นี้เองอ่ะ ไปกันโกโก้
เหรอวันนี้ทอดกากหมูป่ะครับ ทอดกี่โมงเอ่ยพอดีเพื่อนเขาอยากผมบอกเขามันอร่อยมากเขาอยากถ่ายคลิปเก็บไว้ดู ทอดกี่โมง เดี๋ยวจะทอดให้อ่ะ
โอ้ร้านนี้ทอดอะไรคะ นี่คั่วอะไรอยู่นะ
ไก่ระเบิด ไก่ระเบิด
อ๋อ
อะไรนะ
ไก่ระเบิดไก่ระเบิด
อ๋อเราไม่เคยกิน
เฮ้ยซื้อไปแก้มหน่อย
อะไรอ่ะ
ผัดเหมือนหนูอ่ะ
ใช่ไหมผัดมันหนูใช่ไหมใส่ใบยี่หร่าใช่ไหม
จะ เป็นอะไรเป็นไก่เหรอ
ไก่
ไก่สับละเอียด
ชิมหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้แจ็คพอตจริงๆเลย
ชิมเอ้ยเดี๋ยวทำนี้ด้วยทำนี้ด้วยทำนี้เอานี้ก่อนเลยไหม
เอานี้ก่อนเลยแล้วกัน
อ่า
ไอ้คุณชิมหน่อยดิ คือพ่อผมเนี่ยชอบทำหนูให้กินไง
ไม่เคยกิน แล้วมันยังไงอ่ะ
ผัดมาเป็นไก่ผัดแห้ง
โอเค
แก้มดี
ใช่ไหม
เดี๋ยวคุยหน่อยได้ไหมคุย
ใบยี่หร่า เอานี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะแต่ว่า
พูดเปิดเลย ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย ชื่อร้านเลยไม่มีร้านเลย
เดี๋ยวนะ ตอนนี้มาหากินอะไรกินกันยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะแต่ว่าฟลุกๆมา
ไม่มาตามกลิ่นเลยนะเนี่ย
อันนี้คือมาตามกลิ่นมาได้จังหวะเวลาด้วย
มาตามกลิ่นเลย ทำอะไรครับทำอะไรครับ
เป็น พวกอาหารทำเป็นข้าวไอ้เนี่ยซื้อเป็นแกงถุงแกงตัก
ไม่แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวไอ้เป็นไก่ผัดไก่ไก่ระเบิด
ไก่ระเบิด ไก่ระเบิดเป็นไงครับ
ผัดเผ็ดไก่ระเบิด ผัดแห้งๆเหมือนผัดหนู
เออเหรอแล้วปกติมีหนูด้วยไหม
หนูไม่ได้ทำ
หนูไม่ได้ทำ
ทำแบบไก่ผัด
ไอ้ร้านนี้ผมไม่ค่อยได้เดินมาซื้อขายมานานยังอ๋อเนี่ย
โอ้ยเขาเป็น
เพิ่งมาขาย
เพิ่งจะมาขาย
โอ้ย
สอง
ของเขาน่ากินนะกับข้าวเนี่ย
เฮ้ยปาลี
ครับ
ปาลี ปาลีอยู่ในคิว
ไม่อยู่ในคิวเลยไม่อยู่ในหัวเลย
เออชิมแล้ว
แผนไว้ว่าจะทำอย่างอื่นเจอนี้ตายจบตรงนี้แล้ว
ปาลีเขาซื้อไปกินอยู่ ครับคุณไปถ่ายด้วยถ่ายตอนใส่พริกเดี๋ยวตอนพริก ไปถ่ายตอนใส่พริกเลย
เอาเลยเอาเลย
แสงได้ไหม โอเค
แหมอยากให้ ทีวีมีกลิ่นจังเลย จะได้รู้ว่ามันหอมรัน